สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาให้ดูสีผมที่มี การหมดอายุแล้วนะคะ สีผมที่หมดอายุแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นเปิดไฟแป๊บนึงนะคะ โอเค โอเค อ่า สีผมส่วนใหญ่นะคะ จะมีอายุจากวันที่ผลิตประมาณ สาม ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตดูกันนะคะ ว่าสีผมที่หมดอายุแล้วจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะให้ดูลักษณะที่หนึ่งเนาะ อ้อ เดี๋ยวแจ้งอีกนึง ถ้าเห็นยี่ห้อ ยี่ห้อเขาไม่ได้ผิดนะคะ แบรนด์เขาไม่ได้ผิดเนาะ แต่เป็นสีที่ ทางร้านใช้น้อยและไม่ค่อยได้ใช้นะคะ มิ้นก็เลยเอามาบีบให้ดูนะคะ แบรนด์เขาไม่ได้ผิดนะคะ แบรนด์นี้เขาไม่ได้ผิดนะ เดี๋ยวบีบให้ดูนะคะ อันนี้คือเห็นไหมคะ อันนี้คือมันเปลี่ยนสีไปแล้วนะคะ เห็นไหมตรงปลายมันเปลี่ยนเป็นสีดำ อันเนี้ยถือว่าใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันเนี้ยมักจะเกิดกับสีที่เปิดนานๆแล้วใช้ไม่หมดนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะ เราต้องบีบออกให้หมดเลยนะคะ ถ้ามันเปลี่ยนทั้งหลอดแล้วต้องทิ้งนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดกับสีที่เราไม่ค่อยได้ใช้ สีที่เราเปิดแล้ว แล้วโดนอากาศแล้วนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ อ่า มันเปลี่ยนเป็นสีเข้ม อันเนี้ยเราใช้ทำผมก็จะไม่ค่อยเห็นผลแล้วนะคะ อันนี้เราถือว่าต้องทิ้งนะคะ โอเค อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งนะคะว่า กรณีนี้ถือว่าสีหมดอายุแล้วนะคะ คือเนื้อสีเปลี่ยนสีไปแล้วจากสีเดิมที่มันเคยเป็น อันนี้คือลักษณะที่สองนะคะ ลักษณะที่สองที่สีหมดอายุนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นน้ำ มันจะเหลวขึ้น แล้วก็มีความ เขาเรียกอะไร มีความแยกชั้น อ่า ข้างในเนื้อยังแทบจะเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าสังเกตดูเห็นไหม มันจะมีส่วนแยกชั้นนะคะ เห็นไหม จะมีส่วนที่มันเป็นคล้ายๆน้ำมันกับตัวเนื้อครีมอะค่ะ อันนี้สีผมแยกชั้นแล้วนะคะ ตัว ตัวน้ำยานะคะ แยกชั้นแล้ว อย่างนี้ถือว่าเสียแล้วนะคะ อายุเกินสามปีละ เดี๋ยวมิ้นให้ดูอีกหลอดหนึ่งนะ เห็นไหม มันจะออกเป็นเหลวๆ เห็นไหม มันจะหยด อ่า อันนี้คือสีแยกชั้น และอันนี้คือหมดอายุแล้วนะคะ เราจะไม่ใช้สีแบบนี้กับลูกค้านะคะ โอเคนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่ ไม่ได้เก็บกล่องไว้ ไม่มีวันเดือนปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสังเกตได้ด้วยสองวิธีนี้นะคะ โอเค สีผมส่วนใหญ่มีอายุแค่สามปีนะคะ มีอายุแค่สามปีนะคะ สีผมจากวันที่ผลิตเนาะ บางแบรนด์เขาอาจจะไม่มีวันหมดอายุ แต่ว่ามีวันที่ผลิตให้นะคะ ไปแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนก็อยากรู้เกี่ยวอะไรกับอุปกรณ์ทำผม สีผม คอมเมนต์คุยกันถามมิ้นได้นะคะ ไปแล้วค่ะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ